สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ ซึ่งท่านได้ นำโครงการองค์ความรู้เหล่านี้ เข้ามาที่จังหวัดสกลนครครับ ตื่นตาตื่นใจครับกับโครงการ ได้เห็นของจริงครับ ได้เห็น การจัดวางตำแหน่งทิศทางการจัดการน้ำ การจัดการ ภูมิประเทศ ความสูงความชันจัดการแสงแดดให้สัมพันธ์กันกับ พืชแต่ละชนิด
ผมจะเก็บเกี่ยวเอาความรู้ทุกอย่างครับ ไปใช้อย่างเต็มที่ครับ ผมมีความ ปลาบปลื้มครับที่พระองค์ท่านมองเห็นความสำคัญนะครับของประชาชนครับ ได้ทรงเล็งเห็น ทุกอย่างมองเห็นไปหมดครับ ผมสัญญาครับจะนำความรู้ไปใช้อย่างเต็มกำลังครับ ขอบคุณครับ